ครับตรงนี้นะครับ มีทางอ้อมไป นะครับ รู้สึกจะเวียนมาก โอ้ย พื้นข้างล่างนะครับพื้นข้างล่างเป็นไม้เสาไม้นะครับ ตรงนี้ อ๋อ นะครับเดี๋ยวขอเกาะหินก่อน โอ้ยไม้โยก ไม้โยกด้วย โอ้ย เหลือคนเดียวแล้วครับ ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วไม่มีใครอยู่แล้ว อันนี้นะครับตรงนี้เดินมา รอบชั้นนี้นะครับ ก่อนเกินเข้าไปรู้สึกผิดสังเกตนะครับ ผมรู้สึกผิดสังเกตนิดนึงนะครับ ไม่ทราบว่ามีอะไร นะครับแต่มั่นใจว่าตรงนี้ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่สัมผัสได้ นะครับ มีปฏิกิริยานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ลังเลนะครับ ลังเล เส้นรอบนะครับเส้นรอบเส้นนี้นะครับเส้นรอบส่วน อันนี้นะครับคือชั้น6นะครับชั้น6ที่เราจะขึ้นไปชั้น6นะครับจากชั้น5ขึ้นไปชั้น6ดูสังเกตนะครับอันนี้บันไดขึ้นชั้น6นะครับรอบแรกนะครับ ยังมีต่อนะครับไม่ใช่ถึงเลย อันนี้ที่หนึ่งนะครับที่หนึ่ง อยู่ชั้น5ตอนชั้น6นะครับ ตรงนี้ก็ มี ผิดสังเกตนิดนึงนะครับ เหมือน มีปู่ฤาษีอยู่นะครับ จากที่สัมผัส นะครับส่วน ฤาษีลิงโทนขึ้นไปข้างบนแล้ว นะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับ เอาละครับตรงนี้ ขอเวลาทำใจนิดหนึ่ง ขอเวลาทำใจนิดหนึ่งครับ โอ้ย นะครับ ค่อยๆกระเด็บกระเด็บไป โอ้ยมีโยกมีโยก โอ้ยมีโยกมีโยก มีโยกมีโยก เอาละครับ ตอนนี้ อยู่ กำลังเจอวิบากกรรม <laughs> เจอวิบากกรรมอีกแล้วนะครับ ค่อยจะรอดแล้วเนี่ย เดี๋ยวไว้ตาทำใจนิดนึงตรงนี้ เรียกแดนสวรรค์นะครับ สงสัยผมจะขึ้นสวรรค์ชั้น7แล้วล่ะ ตรงนี้พยายาม เดินกันระวังหน่อยนะครับไม้รู้สึกว่าไม้จะมีขย่มขย่มอยู่นะครับ แล้วก็ทางเล็กมากแล้วก็หวาดเสียวมากนะครับ พยายามเดิน ให้ดีนะครับ